เพื่อนๆฉันจะทำยังไงดีอ่ะฉันไม่อยากเป็นคนขี้ลืมอีกแล้วอ่ะ
ต้องท่องจำ
อ่ะฟิวท่องเร็วจำได้ไหมอ่ะอย่างแรก
โอเค ตอนบ่ายกินข้าวเสร็จไป
กินข้าวเสร็จตอนยังไม่ตอนบ่ายกินข้าวเสร็จก่อนข้าวผัด20 คำฟิวเอามือมา โอเค นี่ไงเป็นไงวิธีของเธอ work จริงด้วยเนาะ
ยังไงเพื่อนๆฉันมาแล้ว
อ้าวฟิวนี่พวกเราอะมีวิธีทำให้เธอไม่ลืมอุปกรณ์การเรียนแล้วนะ
อุ้ยจริงเหรอ
นี่ ต่อไปเนี้ยเวลาครูเรียกหาอะไรอ่ะเธอมีหมดทุกอย่างเลยไม่ลืมแล้ว
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม อะไรกันเนี่ยนักเรียนอาจารย์
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบอาจารย์สวัสดีค่ะคุณครู
ยังไม่ทันจะเรียนเลยอ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนาดาหนูดีพริม แล้วฟูฟิลล่ะ ฮะฟูฟิลไหน มาหรือยัง
นี่ สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
นี่ฟูฟิลทำไมมาสายล่ะคะ
พอดีหนูลืมตื่นนะคะครู
ลืมตื่น ฟูฟิลนี่แสดงว่าลืมตื่นเกือบทุกวันละสิฮะเพราะว่าเล่นมาโรงเรียนสายตลอดเลย
แหมครูคะฟิวไม่ลืมมาโรงเรียนก็บุญแล้วค่ะนี่ปกติฟิวเขาเป็นคนขี้ลืมมากเลยนะคะ
อุ้ยจะอะไรขนาดนั้นนี่ฟูฟิลไปนั่งเลยเร็วๆเข้าค่ะสายมากแล้วเร็ว อ่ะเอาหนังสือเลขขึ้นมาค่ะหนังสือเลขเอาขึ้นมา โอเค เร็วๆเข้าฟูฟิลอุ้ยมาสายยังจะชักช้าอีก ฟูฟิล
หนูลืมเอาหนังสือมาค่ะ
ลืมเอาหนังสือมา นี่จัดตารางสอนภาษาอะไรนี่อ่ะงั้นไม่เป็นไรดูกับพิมพ์ก็ได้อ่ะแล้วก็เอาสมุดขึ้นมาเพราะเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดการเอาสมุดขึ้นมานะคะทุกคนโอเคสมุดเร็วๆช้าตลอด
ครู หนูก็ลืมเอาสมุดมาเหมือนกันนะคะ
ลืมเอาสมุดมาโอ้โหนี่ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะพิมพ์ รู้อยู่แล้วใช่ไหม
รู้อยู่แล้วค่ะ
อ่ะให้เพื่อนยืม
โอ้ย
อ้าวเร็วอ้าวนี่หนูดีโอเคนาดาดีมากเอาดินสอปากกาขึ้นมาพิมพ์เร็ว
ดินสอปากกา
ดินสอปากกาเร็วดินสอปากกามาเตรียมทำแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดท้ายบทเลยนะคะ
ครูหนูก็ไม่มีดินสอปากกาเหมือนกันนะคะ
ฮะ
ลืมเหมือนกัน
มาเรียนยังไงไม่มีอุปกรณ์การเรียน
นี่ฟิลไหนดูซิวันวันเธอพกอะไรมาเนี่ยทำไมมันเบาๆ
ฮะ อะไรพิมพ์ โอ้
มีแค่สายไฟนี่เธอจะเอามาทำไม ไม่มีอะไรเลย
ทำไมจะไม่เอาอะไรมาโรงเรียนเลยอะลูก
หนูลืมอะค่ะ
ลืม
เฮ้ย
เรียนภาษาอะไรโอ้ยโมโหมากนักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทไปครูไม่สอนแล้วนี่แล้วส่งด้วยนะหงุดหงิดครูฟิลนี่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเขียนนี่กัดเลือดเขียนไปเลยกัดนิ้วเลยโอ้ยครูไปแล้วจะไปประชุมแล้วค่ะ
อ้าวทำไมอะคะครูไปไหนคะ เย้ ขอบคุณมากเลยนะเป็นคนขี้ลืมมันก็ดีอย่างนี้นี่เองครูหนีไปเลยอ่ะ ฟิลแล้วทำไมเธอถึงเป็นคนขี้ลืมขนาดเนี้ย เฮ้ยฟิลเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ฉันลืมหายใจอ่ะ
เฮ้ยหายใจเข้า หายใจออก
ว่าแต่เพื่อนๆฉันจะทำยังไงดีอ่ะฉันไม่อยากเป็นคนขี้ลืมอีกแล้วอ่ะ
เอาไงดีนะดาหนูดี
อ๋อคิดออกแล้วต้องท่องจำ
ฮะ ท่องจำ
อ่ะวันนี้เรียนแค่นี้เดี๋ยวพักทานข้าวกันอ้อแต่ว่าพักทานข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมท่องศัพท์นะคะเพราะว่าขึ้นมาตอนบ่ายครูจะสอบเลย20คำนะอย่าลืมท่องนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยคาบที่7ไม่ต้องเรียนนะคะอย่าลืมเรามีซ้อมเชียร์ไปที่ห้องเชียร์นะคะแต่ก่อนจะไปเข้าห้องเชียร์เนี่ยให้แวะโต๊ะกิจกรรมหน้าห้องเชียร์ก่อนเพราะว่าเราจะต้องไปวัดไซส์เสื้อเชียร์นะคะ
หยุด
อะไรคะยังไม่หมดเลยอ่ะ
ครูคะสั่งเยอะขนาดเนี้ยพวกเราโอเคนะคะแต่ฟิวสิคะจะจำได้เหรอคะครู
มันไม่ได้เยอะแยะหนูก็เรียงตามลำดับมาสิ
อ่ะไม่เป็นไรพิมพ์เดี๋ยวใช้วิธีท่องจำเอาครูขาขอช้าๆอีกรอบได้ไหมคะ
ช้าๆอีกรอบเหรอได้ อ่ะพอพวกเธอกินข้าวเสร็จก็อย่าลืมท่องคำศัพท์20คำเตรียมสอบตอนบ่าย
ค่ะครู กินข้าวเสร็จท่องคำศัพท์20คำตอนบ่าย
ไม่ใช่ท่องศัพท์20คำเตรียมสอบตอนบ่าย
ท่องศัพท์20คำเตรียมสอบตอนบ่ายกินข้าวเสร็จเตรียมสอบตอนบ่าย
ต่อเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยคาบ7ไม่ต้องเรียนคาบ7ไม่ต้องเรียนไปห้องเชียร์
ห้องเชียร์ค่ะ
คาบ7ไปห้องเชียร์ ก่อนเข้าห้องเชียร์ ไปวัดไซส์เสื้อโอเคไหมคะ
วัดไซส์เสื้อจองเสื้อกีฬาสี
แค่นี้ค่ะ
อ่ะฟิวท่องแล้วจำได้ไหม
โอเคอย่างแรก ตอนบ่ายกินข้าวเสร็จไป
กินข้าวเสร็จตอนยังไม่ตอนบ่ายกินข้าวเสร็จก่อนท่องศัพท์20คำ
ท่องศัพท์20คำเสร็จแล้วไปกีฬาสี
ไม่เตรียมสอบตอนบ่าย
เตรียมสอบ
ท่องศัพท์เตรียมสอบตอนบ่าย
ท่องศัพท์20คำด้วย เอางี้ต้องจำเป็นเพลงเอาเพลง Happy Birthday แล้วกันกินข้าวเสร็จเตรียมสอบตอนบ่ายกินข้าวเสร็จท่องศัพท์20คำเสร็จแล้วก็ไปสอบเดี๋ยวโดนครูตี แล้วก็ไป ลงอาหารคาบเจ
โหอะไรเนี่ยพิมพ์จำยากกว่าเก่าอีกโหกลับไปจำแบบเดิมดีกว่า ตอนบ่ายกินข้าวเสร็จ
ไม่กินข้าวเสร็จตอนบ่าย
กินข้าวเสร็จตอนบ่าย
โอ้ยฟูฟิวอะไรของเธอเนี่ยโอ้ยครูไปกินข้าวแล้วหิวจะแย่แล้วพวกเธอด้วยรีบๆเข้าหลานจะเข้าสอบไม่ทันนะไปแล้วค่ะ
อ่ะท่องไปนะ
คุณจะไปแล้วค่ะ
อ๋อในการทำมือทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู ท่องไปนะกินข้าวเสร็จท่องศัพท์20 คำแล้วก็ไปเจาเสื้อเชียร์อยู่สีฟ้าไปแล้วนะทุกคนไปเถอะไม่ต้องไปรอฟิวแล้ว
บ๊ายบายโชคดีโชคดี กินเสื้อเชียร์เสร็จ ตอนบ่าย ท่องศัพท์กี่คำนะ100 คำอ๋อเสร็จแล้วก็ไป ร้องเพลงเชียร์ อยู่สีอะไรนะสีแดง สีเขียวหรือเปล่า
One hour later.
กินเสื้อเสร็จท่อง100 คำคาบ8
ฟิว ทำอะไรเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยทำไมไม่ไปกินข้าวฮะ
ก็ท่องไง ท่องอะไร
อ๋อท่องที่ครูบอกนะเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยนะ แล้วท่องได้หรือยังอะ
ฉันท่องได้แล้วฉันมั่นใจแบบมาก
ๆจ้ะท่องมาเลย
ก็ เที่ยงใช่ไหมกินข้าวเสร็จก็ไปท่องเพลงเชียร์ต่อ เสร็จแล้วก็ ไปสอบวิทยาศาสตร์พอสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยครูก็จะเลี้ยงไก่ย่างเสร็จแล้วก็ไปเล่นบาสแล้วก็ไปว่ายน้ำที่ทะเลต่อ
หยุด ฟิว สอบวิทยาศาสตร์อะไรนะ เลี้ยงไก่ย่างอะไรว่ายน้ำเล่นบาสอะไรของเธอมันมาจากไหนจะไปว่ายน้ำที่ทะเลโหยขอให้โดนปลาฉลามกัดตัว
เฮ้ยฉันจะไปลงหาฝากซื้อได้ไหม
ฝากฟิว
เอาอะไรบ้าง
ขอเลบาร์บีคิว
เลบาร์บีคิวนะ
ขอป๊อกกี้ช็อกโกแลต
เราอ่ะขอแฟนต้าน้ำองุ่นนะ แล้วก็ขอใส่แก้วค่ะแล้วก็บอกป้าเขาว่าไม่ต้องปิดฝาเอาน้ำแข็ง15 ก้อนแล้วก็ใส่หลอดสีม่วงอ่ะยังไม่เหลือยังไม่หมดแล้วไอ้ที่ใส่แก้วอ่ะเอากระดาษมาด้วยห่อแก้วเข้าใจไหมแล้วก็ที่ใส่แก้วที่มันเป็นถุงอย่างเงี้ยเอาสีเหลืองโอเคไหม
สีเหลืองด้วย
จำได้ไหมฟิว
เขาจะจำได้ไง
เฮ้ยพวกเธอเราเป็นอะไรกันเนี่ยลืมไปแล้วเหรอว่าฟิวความจำเสื่อมปะจื้ยขี้ลืมอ่ะ
ฉันคิดออกแล้วถ้างั้นเราก็ให้ฟูฟิวจดใส่มือสิ จะได้จำได้
จริงด้วยฟิวเอามือมา
งั้นฉันไปลงหากันนะ
อย่าลืมนะ
ไม่ลืมอย่างนี้อ่านออกแน่นอน
โชคดี
เฮ้ยแขนเลอะอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเฮ้ยล้างน้ำก่อน ฮ่าสะอาดแหละ เลอะอะไรมาเนี่ย
โดนัทยัง
ไม่รู้แล้วเมื่อไหร่ยู จะมีใจ อ่ะฟิวไหนของหนมพอแล้วอ่ะ
ขนมอะไร
เลไง
น้ำไง
อะไร
ก็ที่ฝากซื้ออะที่ไปโรงอาหารอะ
ฉันไม่ได้ไปโรงอาหาร
ฮะ
มา
ไปห้องน้ำแล้วก็ที่เธอจดไว้ที่แขนไง อะจื้ยเฮ้ย
เอ้าหายไปไหนหมดอ่ะ
ไปไหนแล้วอะฟิว หาย
เอ้าหาย
โอ้ยที่จดไว้ไปไหนฟิว
อ๋อ ฉันล้างออกไปหมดแล้ว
เอาล้างออกทำไมอ่ะ
เออล้างออกทำไมฟิวเราจดไว้ว่าให้เธอซื้ออะไรอ่ะ
ก็มันเลอะเต็มแขนเลยอ่ะ
โอ๊ย
ยังไงเพื่อนๆฉันมาแล้ว
อ่ะฟิวนี่พวกเราอ่ะมีวิธีทำให้เธอไม่ลืมอุปกรณ์การเรียนแล้วนะ
อุ้ยจริงเหรอ
นี่ อันนี้ย่อลงมารับพวงมาลัยจ้า
พวงอะไรเนี่ย
นี่ไงปากกาไม้บรรทัด นี่คัตเตอร์กรรไกร ไม่ต้องนี่
อ่ะ
ไฮไลท์มีครบทุกอย่างเลยเป็นไงล่ะต่อไปเนี้ยเวลาครูเรียกหาอะไรอ่ะเธอมีหมดทุกอย่างเลยไม่ลืมแล้ว
อุ้ยขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะอย่างเงี้ยไม่ลืมแน่นอน
พร้อมยังเพื่อน
พร้อมแล้ว3 4ไป
Wear short skirt, I wear t-shirt. She is captain and I'm on a bleacher. Dreaming about the day when you wake up and find
What you're looking for has been here.
A few moments later.
อ่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะเราจะทำงานประดิษฐ์กัน
เย้
นี่ครูสั่งให้เอาอะไรมาบ้างครูฟิลครูหวังว่าเธอคงจะไม่ลืม
บุยบุยบุยครูไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะทุกอย่างที่ครูต้องการอยู่ที่คอฟิลหมดแล้วค่ะ ไหนอะ อุปกรณ์เธอหายไปไหนหมดอะ
ก็อยู่ เอ๊ะ
อยู่นี่ไงเอ้าหายไปไหนหมดอะ
เฮ้ย ฉันน่าจะตอนนั้นหรือเปล่าตอนที่เราเล่นเพลงกันอยู่ฉันเห็นคุณฟิลเอามาคล้องไว้ที่กองฉัน
โอ้ฟิลทำไมถึงขี้ลืมแบบนี้เนี่ยฉันอุตส่าห์ประดิษฐ์เนี่ยเอามาคล้องคอเธอเนี่ยเธอยังจะเอาไปถอดลืมอีก เอางี้คิดออกแล้ว
พิมพ์อันนี้ติดตรงนี้ไทยฟิล
อันนี้อันนี้ก่อนมา
ติดตรงนี้
ติดตรงนี้เลย
เพื่อนๆต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่สิ นี่ก็ทำวิธีทางไหนอะเธอก็ลืมหมดขนาดแขวนคอไว้เธอยังลืมเลย ต้องติดเทปไว้แบบนี้แหละเฮ้ย
ทำไมน่าเหรอเนี่ย
เออ นี่เห็นกับความเป็นเพื่อนนะ ไม่งั้นฉันจะเอา duct tape พันคอเธอเลย เพื่อนๆ เราจะทำยังไงดีกับฟูฟิลดีเนี่ย ขี้ลืมขนาดเนี้ย
อืมอ๋อคิดออกแล้วงั้นก็ต้องให้เทคโนโลยีช่วยแล้วล่ะ
ฮะ เทคโนโลยี
อ่ะนักเรียนคะเอาหนังสือขึ้นมาค่ะ
ค่ะครู
ซึ่งฟูลฟิลนะก็คงจะ โอ้โห หยิบมาคนแรกเลยไม่ลืมหรอแหมอ่ะงั้นเอาสมุดขึ้นมาพิมพ์เตรียมให้เพื่อนด้วย สมุด ฟูลฟิลก็เอามา โอ้ยพัฒนาดินสอปากกาหยิบขึ้นมาโอ้โหฟูลฟิลนี่
คะ
เตรียมพร้อมครบพร้อมสรรพเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นมากเลยนะเนี่ย
อุ้ย
นักเรียนคะเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องเพลงประจำโรงเรียนกันนะคะโรงเรียนเรามีเพลงประจำโรงเรียนใครร้องได้บ้างคะ
อ๋อ ลองได้ค่ะ
ดีมากไม่เป็นไรค่ะยังไม่ต้องร้องเพลงประจำโรงเรียนเนี่ยเป็นเพลงเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรคะเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรค่ะครู
โอเคเรียนกันต่อเรียนกันต่อตั้งใจเรียนนะคะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาสำหรับแต่ละโรงเรียนซึ่งก็จะมีเนื้อหาและความหมายเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนสี เสียงอะไรอีกเนี่ย ฮะ เสียงอะไร
เปล่า
โอ้ย วางตั้งใจเรียนสีประจำโรงเรียนการมีน้ำใจความสามัคคีของโรงเรียนมีเพลงชาติเพลง ฟูฟิลมันเสียงอะไรตลอดเวลาเลยเนี่ยฮะมันคืออะไร น่ะยังไม่หยุดอีกอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ยฟูฟิลคืออะไรมันตืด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 ตลอดนี่มันคืออะไรคะ
ครูค่ะถ้าเขาตั้งให้โทรศัพท์มันเตือนไงคะ
เตือน มันเตือนอะไรถี่ยิบขนาดนี้
อาจจะเตือนถี่ไปหน่อยนี่คะอันนี้เขาบอกว่าให้ไปกินข้าวด้วยค่ะอย่าลืมกินข้าวเฮ้ยมาอีกแล้วอ๋อนี่เห็นไหมคะอย่างอันเนี้ยเขาบอกว่ากินข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมกินน้ำด้วยค่ะเดี๋ยวมันติดคออันนี้เขาบอกว่าอย่าลืมกินขนมด้วยค่ะ
เตือนอะไรเตือนอะไร กินข้าว ฮะ โอ้โหนี่ก็เตือนขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้เขาบอกว่ากินน้ำเสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำก่อนเข้าเรียนด้วยค่ะครู
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วเขาบอกว่าฉี่เสร็จแล้วอย่าลืมกดชักโครกค่ะครู
โอ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอุจจาระให้กั้นหายใจด้วยเดี๋ยวเหม็นค่ะ
หยุดเลยฟูฟิลอะไรมันจะต้องเตือนทีขนาดนี้มันเป็นอะไรที่มันไม่ต้องเตือนนะนี่เธอเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้มันก็ร้องทั้งวันทั้งคืนเธอก็ไม่ต้องเป็นอันทำอะไรอ่ะดูที่มันเตือนอยู่อย่างเงี้ย
มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว
โอ้ตายแล้ว
มาอีกแล้ว
ก็เดี๋ยวลืมอะค่ะ
โอ้ยฟูฟิล
เพื่ อนจะให้ฉันเขียนเยอะขนาดนี้ทำไมเนี่ย
โอ้ยก็แปะทุกที่เลยไงไม่ว่าเธอจะเดินไปที่ไหนเธอจะได้ไม่ต้องลืม เขียนจำด้วยนะเผื่อแปะที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่งตรงนู้นน่ะ
ได้ อ่ะ
A few moments later.
วันนี้มีจัดนิทรรศการจัดบอร์ดอะไรด้วยเหรอเนี่ย อย่าลืมกินข้าวเอ้ยกินหนมหลังกินข้าวอย่าลืมทำรายงานอย่าลืมจดการบ้านอย่าลืมเอาหนังสือมา อย่าลืมกินข้าวอย่าลืมอะไรล่ะโอ๊ยไม่ใช่ละ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม อะไรกันเนี่ยนักเรียนอาจารย์
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะ
ผิดทาง นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่นักเรียนโทรเล่นอะไรกันเนี่ยเอาอะไรมาแปะหน้าแปะตาเต็มไปหมดเลยคะ
ไม่ได้เล่นนะคะครูเรากำลังช่วยครูฟิวอยู่ค่ะ
ช่วยครูฟิล รวมถึงไอ้ที่แปะเต็มห้องนี่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะครู
ช่วยยังไง
ก็ช่วยไม่ให้ครูฟิวลืมไงคะ
ก็นี่ไงคะครูไม่ว่าคุณฟิวจะมองไปทางไหนเนี่ยไม่ว่าข้างหน้าข้างๆข้างหลังหรือว่าข้างๆอีกเนี่ยก็จะเห็นแปะในหมดเลยว่าอย่าลืมค่ะ
วิธีนี้ช่วยนะคะครูนี่ดูดิคะไหนดูดิ
โอ้โห
อย่าลืมตดเบาๆหายใจออก
ดูดิ อย่าลืมตดเบาๆก็จด หายใจก็บอก
อย่าลืมเอาเงินมานี่ค่ะอันนี้
เอาเงินมา
อย่าลืมกระพริบตา อย่าลืมลอกการบ้านเพื่อน
ฮะ
อย่าลืมหายใจ อย่าลืมเข้าห้องน้ำค่ะ
ครูว่ามันจะเกินไปนะคะฟูฟิลจริงเนี่ยเที่ยวแปะตามคนนี้มันไม่ได้ค่ะ
งั้นหนูขอแปะครูแทนแล้วกันนะคะ
เดี๋ยว
ครูคะเนี่ยจะได้ช่วยลูกศิษย์ไม่ให้ลืมไงคะนี่ครู
โอ๊ยตายละ
นี่ค่ะ
อย่าแปะหัวครูอย่า
ครูนี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย